ไอ้นี่มันแสบนักนะ
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะพยาบาลยังมาพากความรักจากพี่ไปอะเองคิดดูดิ
โอ้
เองคิดด
คุณหมอ
ู
ครับ
เองคิดดูดิ
ขออนุญาตนะครับ
คุณหมอจะมาพากความรักไว้จากพี่พายเหรอคะ
หมอยังพากความรักจากพี่ไปอ่ะ
อยู่ตู้เหรอ งั้นเดี๋ยวไปรอที่ตู้เลยก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวจีเนลจะได้เอาไปให้ที่ตู้ ค่ะ
เออลืมไปคันนี้มันคันเฮ้ยอย่ามาจอดใกล้เฮ้ยคันนี้มันคันไม่เอา เดี๋ยวคันนี้มันคันนะดีจอดใกล้อ่ะ
ครับ
ฮะคิดถึงพี่ป่ะ
ตีว่าเสร็จยัง
ไม่มีเลยตีอะไรล่ะต้องรอแลกอีกอะแล้วต้องเอาไปเอาอันนั้นอ่ะไอ้ได้ยังอ่ะ ไอ้แก๊งคอยอะไรอ่ะ
ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
เอาเราไปด้วยเราจะหลุด
ซ่อมเสร็จยัง
ยังเลย เอาเราไปด้วย
ใช่ศพเหียนด้วย เนวอยากไปไหนดีอ่ะ ว่ามาดิ
ไป
ไปไหนดีนะ
ไปคูน้ำดีกว่า
ดูน้ำเหรอลอยกระทงเหวเหรอ
ไม่ไปคูน้ำที่แบบเป็นแบบแอ่งตื้นๆอ่ะเป็นเขาเรียกลำธารอ่ะ
ลำธารเหรอลำธารแถวไหนอ่ะ
ใช่เอาไปหมกลำธารตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวพาไป
อ๋อนำเลยนำเลยนำเลยR32มันคัน นั่ง R32 แล้วมันคันเป็นไงฟูเลียไงแอร์เย็นเพียงพอไหมฮะฮะ ฮะแอร์เย็นเหรอฟูเลียแอร์เย็นเหรอฮะ ฮะฟูเลียแอร์มันเย็นเหรอ มันเย็นเท่า R32 หรือเปล่า หรือมันเย็นกว่าเออใช่สิ รถมันแพงมันต้องเย็นกว่านะอ้าว มึงอยู่ไหมเนี่ย มึงอยู่ไหมเนี่ย ไอ้หมอไอ้ชิบหายมันไม่อยู่ มันไม่อยู่ กูพูดอยู่คนเดียวเลย ไม่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ
จีแล้วก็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 จีแล้ว
ไม่เกี่ยวกดจีหมอเขาก็เอาไปไม่ได้หมอเขาก็เอาไปไม่ได้
ก็จีแล้วโดนอุ้มนะ โดนอุ้มนะโดนอุ้มนะคดีอุ้มนะ คดีอุ้มคดีอุ้มคดีอุ้ม
ไม่เป็นไรเสียค่าปรับคูณสองไงเคลื่อนย้ายสบาย
ไม่โดนยึดอาวุธด้วยนะยึดอาวุธนะ
เออแอร์มันเย็นเนาะอ้าวฟูเลียนี่แอร์มันเย็นจริงๆ เอ้ยอย่างว่าแหละมันรถตั้ง5 ล้านเนาะมันก็ต้องเย็นกว่า R32 ถูกต้องปะ เอ้ย ยังไงดีนะ อยู่ไหนซิจีเนล จีเนลน้องพี่อยู่ไหน
GTA ใช่แล้วค่ะ
จีเนลน้องรักคำนี้มันแบบเคยแบบ เคยมันเคยเป็นแบบ คำพูดของแบบเด็กผู้ชายคนหนึ่งอ่ะ เออที่เมื่อก่อนพี่เจอมันที่คอกหมูมั้งครั้งแรกอ่ะ เออใช้รถปุ๊กปิ๊กฟาร์มที่คอกหมูอ่ะ
เอ๊ะ
เออแล้วเมื่อก่อนมันก็เรียกพี่แบบพี่รักพี่รักพี่ love อะไรอย่างเงี้ย
อ่างั้นไปคอกหมูดีกว่าเอาไปคลุกขี้หมูดีกว่า
แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ เออเดี๋ยวนี้มันไม่ love พี่แล้วอ่ะพี่ต้องทำยังไงอ่ะ ยังไงดีอ่ะ
ไปคลุกขี้หมูค่ะ
เอาไปคุกขี้หมูเหรอเผื่อมันจะจำอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อเออน่าสนใจน่าสนใจนะ ใช่นะพี่ว่าพี่น่าจะเจอเขาที่คอกหมูนะครั้งแรกอ่ะไอ้ผู้ชายคนเนี้ย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ไหม
เออแล้วก็ฟาร์มแบบขับรถให้เราใช่ไหมถ้าพี่จำไม่ผิดน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
ใช่ถูกต้อง
เออ แล้วน้อง love พี่คนนั้นมันหายไปไหนแล้วว่าช่วงเนี้ย ล่าสุดนะโทรมาแบบโทรมาคุยเรื่องงาน32นะ บอกว่าคัน
จริง
เออ บอกว่าขับ R32 ไม่ได้แล้วมันคันเออบอกพี่แบบเนี้ย
เหรอ
พี่นี่คือแบบไปแอบนั่งร้องไห้อยู่แบบ
โอ้ จริงโห
เออเมื่อก่อนนี่คือแบบพี่เป็นคนขับ
ทำร้ายจิตใจกันสุด
เออเมื่อก่อนพี่เป็นคนขับไงแล้วน้อง love พี่เป็นคนแบบเป็นคนนั่งข้างๆอะไรอย่างเงี้ย โหเมื่อก่อนเรารักกันมากเลยอ่ะ
ๆอ่า
แต่ไม่แต่เข้าใจแหละคือเมื่อก่อนคือมันเป็นน้องพี่ใช่ไหมล่ะ
อ่า
เมื่อก่อนมันเป็นน้องพี่มันก็รักพี่แต่ตอนนี้คือมันเป็นพี่เขาแล้วไงมันมีน้องคนหนึ่ง เออมันมีน้องคนใหม่เข้ามาไงแล้วมันก็โดนน้องเรียกว่าแบบพี่พี่พี่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าแบบนี้ต้องเอาไปคลุกขี้หมู
ใช่แล้วมันก็ เออแล้วเสร็จปุ๊บมันก็เป็นธรรมดาแหละก็คือพี่ก็แค่โดนแย่งความรักไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เข้าใจ
จีเนลรออยู่เล้าหมูเนี่ย
แล้วหมูใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะ
เออแต่พี่ก็คิดถึงน้องชายคนนั้นเหมือนกันนะ
เพราะฉะนั้นจะต้องรำลึกความหลังด้วยการเอามาคลุกขี้หมู
เออ เออพี่ไม่รู้พี่ต้องทำยังไงอะให้น้องกลับมาพี่ก็ เออพี่ก็หมดทางแล้วแบบชวนมาขับR32เขาก็ไม่มาเขาบอกว่าคัน แต่พี่มานั่งฟูเลีย
อ๋อเขาบอกคันเหรอ
เออแต่พอพี่มานั่งฟูเลียเขาก็รถเขาก็ดีนะเนี่ยแอร์เย็นเพลงเพราะ โอ้โหนิ่มๆเลยว่าแล้วทำไมเขาลืมแบบมนต์รัก R32 อ๋อเขาลืมมนต์รักไว้แล้ว อ๋อ ทำยังไงดีนะ มันจด มันจดไว้มันจดไว้มันจดไว้แล้วมันจดไว้แล้ว มันจดไว้แล้วมันจดไว้แล้ว อืม โอ้ยต้องไปลำลึกหลายๆอย่างแน่เลยว่ะดูทรงแล้วว่า ไปลำลึกอะไรได้อีกนะเนวไปลำลึกอะไรได้อีกอ่ะ หึ
นี่ แม่ ยา
เนวใช่ตรงนี้ไหมอะ เนวมาช่วยพี่รำลึกความหลังหน่อยดิพี่เคยเจอเขาตรงไหนอะพี่จำไม่ได้ ตรงนี้ใช่ป่ะ
ไอหมูตัวไหนนะหมูตัวไหนนะหมูของมองเลตัวไหนนะ
เออ ตอนไหนว่า
ตัวไหนนะไอตัวนี้หรือเปล่าตัวนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนั้นมันดำกว่านี้
ไม่ใช่เหรอ
มันจะตัวดำดำดำเมี่ยมทั้งตัวเลย
เออตัวดำๆเหรอ คือถ้าเขาเห็นหมูเขาจะจำได้เหรอว่าเขาเคยรักพี่ขนาดไหนอะ
จริง ใช่
อ๋อ
โอ้ยพี่ขอบพี่สุดที่ love ของหม่อง
อืม
อย่างเงี้ยเขาพูดแบบเนี้ยจีเนลจำได้ตอนนั้นน่ะ
ใช่ไหม คือแบบเมื่อก่อนพี่ทำอะไรก็ดีไปหมดเลยอะเนาะ
ครั้งแรกครั้งแรกที่เขาแบบไปขับรถพี่นะเขาบอก
อืม
พี่ชายสุดที่รักของหม่องเงี้ย
อ๋อ เหรอ เขาพูดแบบนั้นกับพี่เหรอเขาไม่เคยบอกพี่เลยเนาะ
ใช่ใช่
เขาไม่เคยบอกรักพี่เลยอ่ะ
แล้วเนลก็ยังแบบตัดพ้อกับเขาว่าเออพี่ข้ารักเองมากกว่าข้าอีกนะ
ใช่เมื่อก่อนคือแบบ
เงี้ย แล้วเขาก็บอกว่า
เมื่อก่อนพี่ไปตอนพี่แบบก่อตั้งบริษัทอ่ะเนวคิดดูดิตอนพี่ก่อตั้งบริษัทอ่ะคือแบบ
ก็เป็นพี่ข้าแล้วไง
เขาเป็นพนักงานคนเดียวของพี่อ่ะ เออแต่ตอนนี้คือแบบ
โห
ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดแล้ว
อ่าจบแล้วจบแล้ว
อย่างว่าแหละ ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดแล้วอ่ะ
แบบนี้ต้องเตะหมูโชว์
เ
โชว์คนสลบนี่ เข้าใจไหมเข้าใจไหม
ฮ้ยเฮ้ยเชี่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 ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงรถพยาบาลเสียงรถอะไรวะ รถอะไรวะ
นี่ไง ไอ้นี่มันแสบนักนะ
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะพยาบาลยังมาพากความรักจากพี่ไปอะเองคิดดูดิ
โอ้
เองคิดด
คุณหมอ
ู
ครับ
เองคิดดูดิ
ขออนุญาตนะครับ
คุณหมอจะมาพากความรักไว้จากพี่ชายเหรอคะ
หมอยังพากความรักจากพี่ไปอ่ะ
ผมขอโทษงั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เออ
คิดดูดิ
ขออนุญาตนะ
พี่จาขอบโดนแย่งความรักอีกแล้วอะ
ดูดิหมอเขายังแย่งความรักจากไปจากพี่อ่ะ
จริงค่ะจริงค่ะ
อ่า
แต่รถเขาอยู่นี่นะ
ใช่ต้องเรียกค่าไถ่
มี มี challenge
ว่าไป
ดักเสียบ อีกรอบ
ดักเชียบอีกเหรออีกรอบเหรอ
ใช่ใช่
เอาไงดีนะ แผนนี้มันต้องลึก เราต้องทำให้รถมันพัง
อ่า
นะแล้วยังไงมันต้องยืนซ่อมรถ
ใช่ ใช่
จังหวะมันซ่อมรถเราจูรุด โอเคนะ